สวัสดีครับ PIK PIK Channel ครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Odin ValhallaRising สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพาน้องพาราดินตัวน้อยเติมร้อยเดียวของผมเนี่ยมาตบบอสตัวสุดท้ายนะครับของเมืองที่ 3 นั่นก็คือบอสซูรีนะครับหรือบอสซูรีที่ผมชอบเรียกนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพาราเติมน้อยเติมร้อยเดียวของผมเนี่ยจะสามารถเอาชนะบอสตัวสุดท้ายของเมือง 3 และก้าวเข้าสู่เมืองที่ 4 ได้หรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยกับบอสซูรีหรือสุรีของผมกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปชมคลิปเนื้อหาดีๆของเกมนะครับเรามาแวะนะครับกันที่สปอนเซอร์ใจดีของผมกันก่อนเลยนะครับสำหรับร้านเติมเกมนะครับ Goldenbug Goldenbug เติมเกมนะครับเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนนะครับที่สำคัญเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับเพราะว่าร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกม Odin นะครับหรือไนโคนะครับแนะนำให้ทักไปทางแฟนเพจนะครับเพราะว่า 2 เกมนี้ค่าเงินของเกมเนี่ยมันจะผันผวนเนาะนะครับแต่ละวันมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับยังไงก็แนะนำให้ทักไปทางแฟนเพจนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอีกหลายเกมเลยที่สามารถเติมได้นะครับสามารถคลิกเว็บไซต์เข้าไปดูนะครับผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description ไว้นะครับสามารถคลิกไปได้เลยสำหรับแฟนเพจหรือเว็บไซต์นะครับมีทั้ง Ragnarok นะครับ Delta Force นะครับ Marvel นะครับหลายเกมเลยนะครับใครเล่นเกมไหนก็สามารถไปเติมกันได้นะครับยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไปด้วยนะครับ Goldenbug Goldenbug เติมเกมนะครับที่สำคัญอย่าลืมบอกทางร้านด้วยนะครับว่าได้รับการแนะนำมาจากช่อง PIK Channel นะครับทางร้านจะได้สนับสนุนผมต่อไปลูกสาวผมจะได้มีค่าขนมทุกเดือนนะครับขอบคุณนะครับ ลุยกันสักยกสุรี เปลี่ยนชื่อมันนะครับจริงๆมันชื่อซุดลีนะครับเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นสุรีนะ หรือเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเรียกว่าซูตีนะครับ สำหรับ skill ของตัวบอสตัวนี้นะครับมันจะมีหลักๆที่ผมเห็นนะ3 skill นะครับ skill แรกก็คือ skill ดึงเมื่อกี้นะแล้วก็ skill นี้นะครับมันจะตีมาด้านหน้า2ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเราหลบไม่พ้นเนี่ยมีโอกาสที่เราจะโดน มันทำล้มนะครับทำให้เราล้มได้นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับก็คือ skill ฟาดดาบรัวๆนะครับอันนั้นจะทำให้เราเลือดออกเนาะ นะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น buff ของมันนะครับเป็น buff สะท้อนเหมือนตัวของพาราเลยนะครับ แต่ buff สะท้อนมันอยู่แป๊บเดียวนะ แต่ตัวพาราไม่ได้ตีแรงมากอ่ะ เราก็พอจะรับ damage ที่สะท้อนมาได้อยู่ ผมไม่มีขวดยาแคสด้วยนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ตีแรงมากนะไอ้ซูรีเนี่ย แม่งเป็นบอสที่แบบ ปกติบอสส่วนมากจะชอบ skill รัวๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย แม่งตีธรรมดารัวๆเลยเว้ยแชท อัตราการตีธรรมดามันเยอะกว่าการใช้ skill อีกเวลามันเข้า phase ข้างนะถ้าบอสตัวอื่นอ่ะมันจะ skill รัวๆใช่ไหมไอ้นี่แม่งตีธรรมดารัวๆเลยแล้วตีธรรมดาแรงชิบหาย แล้วกูใช้ skill ตรงจังหวะมึงทุบพอดีเลยไอ้บอสเวน กลายเป็นไม่ได้หลบเลยทีนี้ ข้อเสียของพาราอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะครับคือ การออก skill บางครั้งอ่ะแอนิเมชันมันนานบางครั้งมันทำให้เราแบบหลบ skill บอสไม่ได้เว้ย ไอการตั้งค่าที่แบบเดินแล้วยกเลิกการไล่ skill อ่ะผมตั้งแล้วนะเว้ยแต่มันก็เดินไม่ออกมันก็ยังยืนใช้ skill จนจบนั่นแหละแล้วก็โดน skill บอส ก็เลยไม่รู้ว่ามึงมีไว้ทำไมการตั้งค่าเดินแล้วยกเลิก skill เนี่ย เอาโหมดจริงจัง gaming ตุลีใช้ skill หน่อยเพื่อน ขอเลี้ยงเลือดแบบยาวๆได้ป่ะขอแบบ โอ้ยมันข้างแล้ว ข้าง phase แรกแล้ว สวย skill เมื่อกี้บ่อยๆเอ้ยน่ะเห็นปะ เนี่ยข้อเสียของพาราเว้ยเวลามันออก skill อะแล้วมันเดินไม่ได้เว้ย แต่ผมตั้งค่าให้เดินแบบยกเลิก skill แล้วนะแม่งก็ยังไม่ยกเลิกอะ แม่งเอ้ยหัวจะปวด น่ะเห็นปะ แม่งโอ้ยเสียจังหวะหลบ skill มากอะ ทาง phase 2แล้ววิ่งก่อน ตีเลือดก่อน มันเป็นข้าง phase ที่เริ่มตีเราแรงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เลือดเต็มแล้วบู๊กับมันนะ พยายามเลี้ยงเลือดดีๆนะครับอย่ายืนวัดยาวนะ จุกด้วยจุกนะครับจุกได้จุกนะ โดนอีกทีหนึ่งน่าจะต้องวิ่งละ โอ้ยอย่าดึงกูมาอีก ไปละ
Run.
ตอนวิ่งจุกนี่คือพยายามให้ มันปั๊มด้วยขวดยานะครับ เฮ้ยเอาอีกแล้ว ดูก่อน จะไม่เล่นเสี่ยงนะครับจะไม่เล่นเสี่ยง เรารีเลือดได้เราต้องรีเลือดก่อนนะ เพราะเรามีเวลาฆ่ามันภายใน3นาทีตอนที่มันเข้าเฟส2นะครับ ถ้าหมด3นาทีมันเข้าเฟส3คือมันตีเราทีเดียวตายนะ มา อย่าตีมิดเยอะดิพารา ตีโดนเยอะๆหน่อย พาราตัวน้อย โดนเยอะๆหน่อยลูกพ่อ โอ้ยวิ่งแล้วไม่ไหวแล้ว แองตีแรงชิบหาย สวย พื้นไป กรวก ไปลุย ก็แค่นั้นแหละ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวพาราดินตัวน้อยร้อยเดียวของผมนะครับในการตบบอสซูรีนะครับหรือบอสซูตีนะครับที่หลายๆคนชอบเรียกกันหรือที่ผมเรียกคือบอสซูรีนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับพาราดินตัวน้อยนะครับเติมแค่เพียงร้อยเดียวก็สามารถผ่านบอสตัวสุดท้ายของเมืองที่3และกำลังจะก้าวสู่เมืองที่4ได้แล้วนะครับนะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามซีรีส์ของตัวน้องพาราดินตัวน้อยของผมนะครับแต่ว่าผมคิดว่าน้องพาราดินตัวน้อยของผมเนี่ยก็น่าจะไปติดบอสอีกทีก็บอสเมือง4นั่นแหละครับเพราะตัวหลักผมก็ยังคิดบอสเมือง4อยู่เลยนะครับถึงจะเติมน้อยแต่เราก็มีโอกาสที่จะผ่านได้ง่ายกว่าเพราะว่า อย่างที่ผมบอกทุกคลิปเลยว่าพาราดินเนี่ยมันเหมาะกับสายเติมน้อยหรือสายฟรีนะครับเพราะว่ามันมี skill ในการเลี้ยงเลือดตัวเองค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะ heal Buff ออร่าค่า heal เนี่ยนะครับแล้วก็มี skill ยิงลูกแก้วไปแล้วดูดเลือดกลับมาอีกนะครับมันเลี้ยงเลือดค่อนข้างดีมากสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยผมแนะนำเลยนะครับพาราดินนะครับอย่ามองข้ามอาชีพนี้เป็นอันขาดนะครับสามารถเล่นได้เล่นง่ายและเล่นสนุกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Odin ValhallaRising นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้าครับผมบ๊ายบายครับ